ดีเฮลวาไรตี้สุขภาพดีด้วยโกรทฮอร์โมน คุณรู้จักโรคชราหรือไม่
โรคชราเหรอครับ
รู้จัก
รู้ครับ
ไม่
รู้ครับ
แก่ตามอายุอะ
โรคชราแก่ก่อนแก่ก่อนกำหนดนะ
เอ่อรู้จักครับ
รู้จักครับ
รู้แต่ว่ามันเป็นวัยอะค่ะ มันไม่ใช่โรค
พวกที่หลงหลงลืมลืมที่จำอะไรไม่ได้นะครับ
มันไม่น่าจะเป็นโรค มันอาจจะเป็นแบบเหมือนกับเครื่องจักรอะไรเงี้ย เออพอใช้งานไปงานๆก็คือเสื่อมสภาพอะค่ะ
ก็โรคชราทำให้เราหน้าเหี่ยวแล้วก็กระดูกเสื่อม
เออก็ก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลานะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าโรคชราคืออะไร
กันนะคะ ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เป็นรองศาสตราจารย์ แล้วท่านก็เลยเลยไปถามท่านว่าพี่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ะ ดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง ท่านพอท่านไป ดูข้างกล่องท่านก็บอกว่า ดีมากเลยพี่ หนูกำลังทำวิจัยเรื่องนี้เลย หนูวิจัยเรื่องอาหาร เกี่ยวกับโกรทฮอร์โมน หนูกำลังให้นักศึกษาวิจัยอยู่ หนูทำหลายตัวเลยพี่ เขาพูดอย่างนี้แล้วนะคะเขาก็บอก แล้วเขาก็ ดูทีละทีละตัว บอกพี่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด แต่ของหนูเนี่ยหนูกำลังวิจัย ดีมาก พี่ทานเลย ดูซิส่วนประกอบอัตราส่วนของของเขา เยี่ยมมาก พี่ทานพี่ตีแล้วจากนั้นมา พี่ก็ทาน และก่อนหน้านี้พี่ก็เคยนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปให้เภสัชกร ที่เปิดร้านขายยา อยู่ในขอนแก่นเราเนี่ยค่ะ ท่านก็แนะนำเหมือนกันเลยค่ะ บอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มั่นใจได้เลย ทานได้เลย และท่านก็สั่งซื้อถึง สิบห้ากล่อง เพราะฉะนั้นสำหรับตัวพี่นะคะ พอ เดิมทีพี่เป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ จะเครียดหลายๆอย่าง นอนหลับแล้วพอหลับแล้วตื่นมาตื่นก็ไม่หลับอีกเลยจนกระทั่งว่าพี่ทานสินค้าตัวนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ พี่นอนหลับสบายทุกครั้งทุกคืน พอเช้าตื่นขึ้นมาพี่ก็ไม่เพลียเราก็ไม่เหนื่อย แล้วตอนนี้นะคะพี่ทานมาได้ประมาณทานจริงจังประมาณ สามสัปดาห์ ไปไหนมาไหนเพื่อนจะทักเลยว่าทำไมพี่เปลี่ยนไป ผิวพรรณดีขึ้นหน้าตาสดใสขึ้นมีความสุขมากค่ะ